เย้
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรารายการว่างหรอ
มา react
มา วันนี้นะคะเราจะมาทำการ react วง WayV นะคะของ TEN กับ
ยังอย่าง
YANGYANG นะคะ ชื่อเพลงว่า
Low Low ค่ะ
เย่เราไปดูกันเลย โห
สีดีอีกแล้วนะ สีแบบ
สีสดใสมาก
เออ เฮ้ยรู้สึกว่าเพลงมีความแบบ dance dance อะ เหมือนฟังแล้วต้องโยกอะ
ใช่ อุ้ยเต้นเก่งทั้งคู่เลยอ่ะ
ไม่เหมือนสายไหม
เอา ร้องดีมากเลยเนาะ
อุ้ย
โอ้
แต่เพลง น่าเต้นจริงๆอะ
เฮ้ยมีบอลลอยด้วยตะกี้
จับสีดีเนาะ
เออ
ตะกี้เหมือนอยู่ใน airport เลย
เออหนู
มีพาสปอร์ต อืม
เพลงดีเนาะ
เออ สากลอีกแล้ว
ใช่ มีความเมกันอะ มีความแบบวัยรุ่นเมกัน
โยโย่
เออมันแบบ
เออโยโย่ ร้องไม่ตรงอีกหนูเมื่อกี้ เฮ้ย Dance Battle ว่ะ
ว้าว เฮ้ยแต่เป็นท่อนร้องภาษาอังกฤษ
เออ ใช่
หรือว่าเป็น เออ
เออ
เป็นภาษาอังกฤษเลย
อังกฤษ ชอบสองเมื่อกี้
หรือว่าเพลงนี้ต้องเป็นเพลงจีบ เป็นเพลงจีบสาวอะ คว้างคว้างฉันไปให้เหมือนกับโยโย่
โอ้ แต่ไม่ยอมล้มเลิกเรื่องของเธอมานะ
อ๋อ ถ้าเธอไม่ยอมรับรับรักฉันฉันก็ยังจะติดใจอยู่
เออ
อุ้ยชอบท่อนนี้มากเลยอะ
อุ้ย feel เหมือนหนังเลยอ่ะฉากเนี้ย
ใช่เนอะ โอ้
อุ้ยท่อนเมื่อกี้ดีมากอ่ะมันแบบปื๊ดปื๊ดอย่างเงี้ย
อืม
อุ้ยติดหูนะ โยโย่โยโย่
ใช่
ฟังง่ายด้วย ดนตรีดีดีอ่ะ
เออ
instrumental แบบดีมาก
บีดด้วย
อ่ะ หนูว่านะ เอ็ม วี นี้นะ สื่อถึงแบบว่า คือ TEN กับ YANGYANG เนี่ยกำลังจะจีบผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
อยู่ แล้วก็แบบว่าแบบ อย่าปกปิดความรักที่ฉันให้เธอเลย
เขา
แล้วก็ให้แบบให้เธอตีตีฉันแบบว่าเป็นเหมือนโยโย่ที่แบบเธอสนุกกับฉันเออ
โยน
อะไรอย่างนี้ ที่หนูเข้าใจนะ อืม แล้วก็แบบภาพ เอ็ม วี สวยมาก อย่าปกปิดความรักของ อย่าปกปิดความรักของฉัน
ช่วยเปิดใจหน่อยอะไรประมาณนั้นถ้าถ้าคำพูดชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออช่วยเปิดใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ อืมอืมอืม อืมนี่น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมยิ้มแบบยิ้มน่ารักอ่ะ
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะทะเลนเวอร์แบบมีความแบบ น่ารักอ่ะมีเจ้าชู้ในหน่อยเนาะแบบเนี้ย
ยิ้ม รอยยิ้มอ่ะ
เออแบบวิงวิงไง
เออ
อ๋อเหมือนผู้หญิงอะปฏิเสธปะ
อืม
ปฏิเสธความรักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ใช่
เขาก็เลยก็เลยร้องเพลงบอกว่าอย่า อย่าปฏิเสธความรักของฉันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช
อืมเฮ้ยความฉั
่
เธอเธอจะคว้างฉันก็ได้ใช่แต่ว่า
นไปมาเหมือนแบบโยโย่ก็ได้
ให้เปิดใจหน่อยอะไรประมาณนั้น
อ๋อ
เออ
เนี่ยชอบท่อนเนี้ย
เออ
สวยจังเลยอ่ะ
เสกเสกรถตู้เป็นรถแต่นี้รถสปอร์ตเลย
อ้าวแต่ว่าตะกี้มีตั๋วเครื่องบินอยู่นะ
ก็ใช่ไงขับไปขับตามเครื่องบินหรือเปล่า
มาแล้วหรือเปล่า
อาจจะขับตามเครื่องบิน
เออขับตามเครื่องบิน
เออ
มีแบบอันนี้ด้วยอ่ะลูกบอลลอยๆอ่ะลูกอะไรนะป้าอะไรนะคว้างไปมาเหมือนโยโย่
ใช่ใช่
โยโย่
เออเป็นไปได้
ชอบซีนเมื่อกี้ที่ทำเป็น เออเนี่ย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 
ใช่ใช่เหมือนเหมือนหนังอ่ะชอบ
อืมทำเหมือนหนัง
เนี่ยเนี่ยด้วยด้วย
เขาใช้สีเหลืองกับสีน้ำเงินมาตัดกันได้ดีมากแม่สีเลยเนาะ
ใช่
เอาแม่สีกับแม่สีมาตัดกันเลย
เออแล้วก็ แล้วก็ขอบกรอบกรอบกล้องอ่ะกรอบภาพเป็นสีดำ
อืมใช่ เย
ทำให้
้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ react ของเรานะคะ ก็เอ่อความรู้สึกของเราหลังดูนะ ก็รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มีความสากล แล้วก็ฟังง่าย จังหวะหน้าโยก แล้วก็แบบว่าภาพ เอ็ม วี สวยเช่นเคยนะคะ ภาพ เอ็ม วี สวยมาก แล้วก็นะคะก็คือ TEN กับ YANGYANG น้อง YANGYANG เนี่ยคือพวกนางแบบมีเสน่ห์มาก แล้วก็แบบว่า มีความแบบน้อง YANGYANG คือเราแอบตกนะเพราะแบบว่า
โดนตก
น้องเออน้องโดนตกเลยอ่ะเพราะแบบน้องแบบ
รอยยิ้มอะ
เออยิ้มทะเลนแล้วก็แบบไงขยิบตาอะไรอย่างเงี้ยน้องน้องน้องน่ารักมากก็คือสารภาพเลยว่าแบบ
โดน
เพิ่งมาเออโดนตกแล้วก็แบบว่าเพิ่งมาดู เอ็ม วี น้องอันนี้ด้วยแล้วคือแบบว่าดีดีมากๆเลยค่ะ
ความรู้สึกเรานะชอบเพลงมากเพราะแบบมีความสากลแล้วก็ชอบแบบดนตรีอ่ะมันมันมันทำให้รู้สึกเหมือนแบบมีความตื่นตัว เออพอฟังเราก็จะรู้สึกแบบ
โยกตาม
เออโยกตามแล้วก็สีสีที่ใช้ใน เอ็ม วี อ่ะคือดีมากแล้วก็ ทั้งเต้นแล้วก็อย่างอย่างก็คือแบบมีเสน่ห์กันทั้งคู่เลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่ะพี่ชอบเอ่อ ไอตัว ฉากที่มันเป็นเหมือนเหมือนหนังอ่ะ
เครื่องบินเหรอ
อ่าเป็นขอบไม่เป็นขอบที่นางเอา
ใช่ใช่เหมือนหนังอ่ะ
กรอบสีดำใช่ไหมมาแล้วนางเหลือเหลือลดลดลดสเปซกรอบให้มันแบบว่าเป็น
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เออใช่ feel เหมือนหนังเลยแล้วก็
เออ
สีผมอย่างอย่างคือแบบว่า น่ารักดีใช่
ม่วงม่วงอ่อนๆเหมือนอะไรนะสายเออใช่
ม่วงๆ สายใหม่สายใหม่
รวมๆก็คือ เอ็ม วี นี้ก็คือปังมากค่ะดีมากนะคะโอเคถ้าวันนี้มีคำพูดที่ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะขออภัยจริงๆค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะมันสำคัญมากๆเลยนะคลิปหน้าเราจะ
Subscribe
react ลงอะไรนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เย
เย้
้ เยอะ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  เยอะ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 
You can throw me like a yo-yo, but promise I won't let go.